ครับ
เป็นเด็กนะ
อ่ะ
อ๋อ
อาชัยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีไหว้พระไหว้พระ
สวัสดีค่ะอาชายเนี่ยอาขึ้นช่วงแรกหรือเปล่าคะร้องเพลงน่ะ
รู้แล้วนะเดี๋ยวนี่รู้จักคนรุ่นเก่าหน่อยนักดนตรีเพื่อนอาชื่อสม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รู้จักกันไหม
สวัสดี
ใช่ครูสมหรือเปล่าครับ
ก็จะมีใครแล้วก็มีอาเสียนแต่งเพลงก็ สมเนี่ยนักดนตรีนี่สมรู้จักนี่
อ๋อ ที่
นักร้องลูกทุ่งรุ่นใหม่กำลังมาแรงกุ้งสุธิราชนิติกเวน
อ๋อ
ครับ
ภา เดี๋ยวไว้คุยอย่างอื่นกัน
ครับ
เพราะอาจจะรีบเดี๋ยวไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ
ขอโทษนะฮะไป
ครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ลายเซ็นต่อค่ะขอลายเซ็นต่อ
อ๋อครับ
อ้าวพี่ชาย
อ้าวสดใสเหรอทำไมมาช้าแล้วก็สวัสดีสวัสดีสวัสดีเป็นไงสดใสซาบซ่าเดี๋ยวนี้เงินรัดตัวมากไง
สวัสดีพี่ โอ้ขอบคุณมากแล้วทำไมเพิ่งมาแล้วเขาจะเริ่มงานอยู่แล้ว
ก็เนี่ยบึ่งมาจากสิงห์บุรีรถติดจะแย่นี่ จำได้ไหมใคร
เฮ้ยสม
ยังจำกันได้ไหม
เล็ก
โอ้โห
เป็นไงบ้าง
หายหัวไปไหนมาวะ
อ๋อ
แล้วดูสิ
ก็
อะไรมันจะงอกมากมายขนาดนี้
พอแค่นั้นก่อนเดี๋ยวค่อยไปคุยคัดกันข้างในพี่ชายยังไม่ทันเตรียมตัวเลย
งานลูกทุ่งฝีมือเยี่ยมๆนี้ต้องมาเว้ยต้องเจอกัน
นะเดี๋ยวเจอกัน ต้องเจอตี้ยังไงก็ต้องเจอ
แล้วเจอกัน
มา
ทางไหนทางไหน
ปีพุทธศักราช 2529 ก็เกิดดาวดวงเด่นอีกดวงหนึ่ง ในแผ่นดินอีสานเช่นกัน ความยิ่งใหญ่ของเธอนั้นแทบจะ
แล้ว
ไปรีบ
ไม่ต้องเอ่ยอ้างสรรพคุณนะครับ
ไม่รบกวนดีกว่า
เพราะมาถึงวันนี้
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาอะ
เอางั้นไหนเอานี่ไว้เดี๋ยวหาเที่ยวเองนะ
เธอคือราชินีเพลงหวานหลานย่าโมครับ
เราจะไปทำงานก่อน
สุนารีราชสีมา
ขอบใจมาก
ล้นเกล้าเผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้ง ชาติขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพรฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝนชโลมพื้นลา ถึงว่าป่าดง พฤกษ์ไพรพงทรงสู้ดันดน ถึงกายมองมน แดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรืองรองผุดพองดังร่มโพ ใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานนั้นไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นควันมิ่ง พักพิงยามทุกภัย มี ชาวไทยแหนห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้ ใครคิดย่ำยีใต้ฝ่าธุลีขอพลีชีพแทน มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรืองรองผุดพองดังร่มโพ ใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานนั้นไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี เหนือยิ่งสิ่งใด
ไง
เหนือดวงใจ
ซื้ออะไหล่เสร็จแล้วเหรอ
ชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นควันมิ่ง พักพิงยามทุกภัย
เด็กรุ่นใหม่เนี่ย เป่าเก่งนะ
ชาวไทยแห่ห่วง
อืม แต่มันก็เป็นทรอมโบนน้ำไหลเหมือนกันนะ
ยิ่งกว่าดวง ชีวี แม้ คิดย่ำยีใต้ฝ่าธุลีขอพลีชีพแทน
ครูเฟือถามหา
ครูเฟื้อมาเลย
พอมาถึงปีพ.ศ. 2505 ครับ ในขณะที่วงการเพลงลูกทุ่งไทยมีแต่ขุนพลเพลงหวาน จู่ๆก็มีหนุ่มน้อยหน้ามนคนตัวเล็กๆรูปร่างสันทัดคน A Land of Thailand Man City Lion ชายเมืองสิงห์
นวดขานี่นวดแขน เส้นตึง หนูก็จำ
อ้าวไอ้เติม ไอ้สม โอ้
พี่ชิดสวัสดี
ไปไงมาไงเนี่ย
สวัสดีครับพี่ปอง
สวัสดีจ้าอ๋อสมเหรอ ตายจริง นึกว่าล้มหายตายจากไปแล้วมาไงเนี่ย อุ้ยดีใจจังเลย ที่ได้เจอ
ครับพี่ผ่องสบายดีครับ
สบายดีจ้ะดีใจนะเนี่ยที่ได้เจอแล้วจะขึ้นวงด้วยหรือเปล่าล่ะ
คงไม่ไหวครับ
เอาหน้าเอาไหนหน้า
แก่แล้วครับ
สมพูดอย่างนี้ก็หาว่าพี่ผ่องผมแก่สิ พี่ผ่องผมไม่แก่แล้วแก่เกอะไรกันแก่ก็เมื่อวานวันเดียว
สวัสดีครับครู
เป็นไงพระเอก
ก็ ไหนไอ้เติมนะมันบอกว่าครูสบายดี
ก็ สบายดีแต่ว่าไปไหนมาไหนเนี่ยมันไม่ต้องเดินยังไงล่ะ
แต่ว่าเตี้ยก็เดินไปนิดนึงครู
ไอ้เติม ทะลึ่งไม่หายนะมึงนะ ไปหยิบกระเป๋ามาให้ข้าที
โอ้โหครูแม้ที่ไอ้สมแล้วบอกพระเอกพระเอกที่ผมแล้วแหมหยิบกระเป๋ามาให้ครูทีแหม
ไอ้ ฮะ เดี๋ยวถึง <laughs> เองจะไปหยิบให้ข้าหรือไม่หยิบ
หยิบสิครู ดีละ ทีหลังจะได้หายหัวบ้างครูจะได้คิดถึง
ดูมัน ดูมันดิ ไม่ยักโตสักทีหนึ่งนะเนี่ย เองก็เหมือนกันนะ
ครับ
หายหัวไปซะตั้งนานนะ ไม่ส่งข่าวคราวมาให้รู้บ้างเลย ไอ้วิชาดนตรีที่ข้าให้ไปเนี่ยเองเอาทิ้งหม้อลงหมดแล้วยัง มีอะไรก็มาพูดจาปรึกษากันได้นะอย่าเก็บเงียบเอาไว้คนเดียว ดูเองดิ มันจะแก่กว่าครูซะอีก